โอเคครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับนะ เพราะว่ารีบลงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียนรอๆในก็เลยมาบอกกับทุกคนนะครับนะว่า ตอนนี้นะครับ ระบบ gift ได้ทำการกลับมาแล้วนะครับนะทุกคน ก็ระบบ gift จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ทุกคนเห็นไหมที่มันถืออยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง gift ให้เขาดูนะครับนะ อย่างเช่นผมจะ gift brainrot นะครับ secret ให้เขาดูนะ ผมจะ gift อ่าตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมจะลอง gift ให้ดูนะปั๊บ แล้วผมก็กด yes ปุ่ม แล้วก็เห็นไหมอีกฝั่งนึงขึ้นแล้วครับทุกคน ให้ accept นะครับ แต่แบบเห็นไหมมันจะหายออกไปนะครับ คือต้องรีบกดนะทุกคน ถ้าไม่รีบกดทีเดี๋ยวไอ้ข้างบนมันจะหายไปนะครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้ว กด accept เรียบร้อยทุกคน อีกฝั่งหนึ่งอีก ไอ ดี หนึ่งได้มาแล้วนะครับนะวัวดาวเสาร์นะครับ ทุกคนเห็นไหม นี่เลยเนาะ คือผมกำลังแบบนั่งทำคลิปอยู่ว่าแบบว่า เออทำไมระบบเทรดถึงยังไม่มาเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ย แล้วอยู่ดีๆระบบเทรดกลับมาเฉยเลยทุกคน ผมก็งงเหมือนกัน คือใน Discord ก็มันจะบอกประมาณนี้นะครับนะว่า คือมันกำลังย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนแปดโมงสี่สิบเอ็ดเนาะ ก็ขอบคุณนะครับนะที่ทนกับระบบที่มันเสียที่มันปิดไปนานนะครับนะ ตอนนี้มันทำให้เอากลับเข้ามาแล้วนะครับนะ ก็คือระบบ gift นั่นเองนะครับนะ ซึ่งตอนนี้เราจะ gift เท่าไหร่ gift กี่อันก็ได้นะครับนะ สมมติว่าผมจะ gift watermelon นะครับนะ ให้เขาดูนะครับนะ อ่า ผม gift ละ ปั๊บ กด yes กด accept เรียบร้อยทุกคน อีก ไอ ดี หนึ่งก็ได้มานะครับ สามารถ gift ได้หมดเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแตงโมแครอทอะไรพวกนี้กลับมา gift ได้แล้วนะครับ ระบบซื้อขายที่เขาขายแครอทเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยกลับมาแล้วนะทุกคน ก็เฮ้ยตัวตัวผมลืมผมลืม ก็ gift มานะครับนะ สมมติผมจะ gift แบบ gift วัวดาวเสาร์ให้เขาใช่ไหม gift ไป gift มาก็ได้นะครับ เห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็ทำการกด accept ผมก็ได้วัวดาวเสาร์ผมกลับคืนมาละ นี่เลยทุกคน คือตอนนี้ระบบ gift กลับมาแล้วแครอทไอแตงโมชิวแล้วครับ ซื้อขายพวกนี้ตลาดกำลังกลับมาแน่นอน ก็คลิปมีเพียงเท่านี้เลยนะครับนะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับ ก็ see you again next time ครับผม บ๊ายบาย